ยาวๆป่ะพี่ว่าขึ้นข้างหลังเนี่ยมันยืนหลังไม้ก็ได้
นะครับว่าเราต้องปกป้องสังคมแล้วเราก็จะต้องดูในส่วนนี้ให้เข้มงวดมากขึ้นนะครับครับเราก็เลยทำการตรวจสอบแล้วก็พบว่า ตู้ slot machine พวกนี้นะครับเป็นของที่ นำเข้ามาจาก ก็ทำการตรวจยึดนะครับแล้วก็แจ้งทางผู้ประกอบการว่าสินค้าตัวนี้ไม่สามารถที่จะนำผ่านออกไป ประเทศปลายทางได้นะครับ
เขาจะขนไปทางเรือใช่ไหมครับ
เดิมทีเนี่ยเขา มาทางตู้มาทางสำนักงานศุลกากรท่าเรือสำนักงานศุลกากรกรุงเทพนะฮะแล้วก็ลากตู้มา ตรวจปล่อยที่ด่านเชียงแสนครับแล้วเพื่อที่จะไป ลงเรือไป พม่าครับ
เคยมีแบบนี้บ่อย
จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยก็น่าจะอันนี้น่าจะเป็น shipment แรกนะครับ shipment แรกตรวจสอบดู นะครับ
มีการดำเนินคดีกับผู้ที่ขน
อ๋อดำเนินการนะครับดำเนินการครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้ผ่านพิธีการเนี่ยก็จะมีมาตรการของกรมศุลกากรนะครับในการยกเลิกการเป็นผู้ผ่านพิธีการนะครับ สำหรับสถานการณ์การนำเข้านะครับนำเข้าเนี่ยเราจะมีมูลค่าการนำเข้าเนี่ยประมาณสัก300กว่าล้านนะครับซึ่งสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพวกสินค้าเกษตรนะครับส่วนในเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็จะมีมูลค่าการค้าชายแดนอยู่ประมาณสัก 8,000 กว่าล้านนะครับส่วนผ่านแดนเนี่ยมีมูลค่าใกล้เคียงกับมูลค่าการส่งออกนะครับ ซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็เชื่อว่าการผ่านแดนเนี่ยจะมี มูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะฮะ กว่า 7,700 ล้านครับ
มีลูกบอลอยู่ มีลูกบอลอยู่ ตอนปี 60มันเตรียมจับอยู่ 174 ตัว
ที่เนี่ย อ๋อ
ชิปปิ้ง
ใช่
หนังสือแจ้งมาแล้ว
นะฮะ
หนังสือแจ้งมาแล้ว
ครับครับ
ไอ้ผู้ขอผ่านแดน
อ๋อ ก็ใช้มาตรการทางกรมไป ทางระเบียบเขาว่าไงก็ว่างั้นแต่แล้วแต่ท่าน
ไปกมพ
ก่อนท่านอธิบดีท่านก็บอกแล้วว่าโอเคก็เสนอไป ครับ ทั้งหมดนะครับ79ตู้นะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว
ไม่ของมันเป็นของไต้หวันนะ ส่วนใหญ่พวกนี้เราทำลายหมดครับ
ถ้าเราดูปีผลิตมันอยู่ที่ปี 2016
อ๋อ
ถ้ามันจะมีตัวผลิตมันอยู่ที่ตัวบอร์ดนะ
แต่ละสถานที่บ่อนแต่ละบ่อนนะ
เพราะกลุ่ม
ใช่
นักลงทุนใช่ไหม
ใช่ใช่
คือตรงนี้น่าจะไป
มันเหมือนกับตู้เช่าอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เหมือนกับ
ตู้เช่าแล้วก็วนกันไป
ตรงนี้มันไป น่าจะไปเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ 4เมืองลาว
ครับ
มันก็จะไปขึ้นที่ศพรวย แต่ถ้าไปคิงโรมันก็ต้องขึ้นที่นี่
ก็ต้องไปลาว
ใช่
สนุกมาก เวลาไปขึ้นบนผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยนะ ท่านจะ บอกว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับครับ